กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ทางน้องแหล่ก็เป็นมือผักพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องแหล่ก็สิมาปัดเฮือนปัดชานทำความสะอาดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดย เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตก มื้อนี้ก็ฝนตกทางน้องแหล่ก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางก็เปื้อนได้ไปไสก็ยากพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องแหล่ก็เลยสิมาทำความสะอาดบ้านคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดย ไปเบิ่งกันเลย โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหล่ก็ ปัดขี้ดินออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางน้องแหล่กับสิมาถูพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางน้องแหล่ก็แบบ ซักเครื่องซักของพร้อมพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิมา ถูเฮือนเลยทางน้องแหล่ก็สิบ่เอาอันกระทังเข้ามาพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่สิอันนั้นสิไปอัน ใส่อัน น้ำยาอยู่ห้องน้ำแล้วก็ สิมาถูอยู่นอกนี่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจังบ่ได้ย่อไปย่อมาพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิ เริ่มถูเลย ทางน้องแหล่ก็สิอัดประตูก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อย่าได้ยินเสียงมัน ปั่นผ่าเลยสิบ่ได้ยินเสียง น้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายทางน้องหลายการแต่ ซักเครื่อง ให้น้องให้นุ่งเพิ่นไปโรงเรียนให้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นอาซักเครื่องตัวเองพร้อม โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลกะทูทางในพิธีเรียบร้อยแล้วกะสิไปทูทางนอกต่อพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลสิไปอัน จุ่มน้ำใหม่ก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกะ จุ่มเป็นที่เรียบร้อยกะสิมา ถูทางนอกเลยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลก็ต้องง่ายกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องแป๊บหนึ่ง ตั้งนั่นกะทางน้องแหลหามขึ้นมากับน้องลิ้นพ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้หามกลับลงไป จะหามมัน หามขึ้นมานั่งพ่อแม่พี่น้อง เป็นหน่อยที่ชวนน้องลิ้นเพิ่นหามลงไปอีก บอกน้องกอง น้องกอง บอก ทางไอ้ทงเอิ้นทางน้องแหล่แต่เพิ่นเอิ้นหยังพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเดียวแว่ว โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหลกอะ ได้สิทูแล้วแล้ว โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ถ้าน้องแหลกกะทูเป็นทีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกะพ้นตกยิบยิบยับยับอยู่พ่อแม่พี่น้องผู้ ป้าผู้ มืดครึ้มอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ตกแห้งปานใดมื้อเช้านี่ก็ตกแห้งอยู่พ่อแม่พี่น้อง แบบ ไปเบิ่งทางอัน ผักหอมอันนั้นของน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มันก็ ติดอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็เอาผุ่นมาใส่แล้วมื้อนั้นก็พ้นตกใส่ตลอดทางน้องแหล่ก็เลยบ่ได้โฮดพ่อแม่พี่น้อง หมักหุงของน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นก็ตำแล้วเทื่อหนึ่ง ทางปลาของไอ้ทง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาออกอีกบ่อันดอกจอกนี่นะ แบบมันหลายโพดพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ คอมเมนต์มาว่าเอาออกเด้อมันหลายโพดเพราะว่า ให้จงปองให้มันหายใจพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางไอ้ธงเพิ่นเอาออกหรือบ่หรือยัง ต้นมะเขือของน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มันก็เกิดอยู่ แต่มักม่วงนี่ติ ยังน้อขาวๆนะแม่นแผบบ่เนาะ ผู้ ผ้าครึ้มพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหลกอะ สิขอ สิขอจึงไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องท่านน้องแหลกก็มาเปิดคลิปอีกแล้ว เถื่อสุดท้ายบัดนี้ เพราะว่าทางน้องแหลกกับปั่นเครื่องก็สิได้ยินแต่เสียงปั่นเครื่องเด้อพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกก็สิมาล้างถ้วยพ่อแม่พี่น้อง ยีล่างกระทังตัวนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องท่านน้องแหลกอะเสียน มาล้างถ้วยเลยบัดนี้ เมื่อวานนี่ก็อันสอนทางเอกศึกษาเพิ่นอันนั้น บอกเพิ่น ก็มีหยังก็มาถามน้องน้องเลยได้เด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเพิ่นนำแน่คอยให้กำลังใจเพิ่นนำ เพิ่นก็ว่าว่าคันสมมุติว่าได้เงินเพิ่นว่า ก็บ่ลืมบุญคุณดอกเพิ่นว่าทางน้องแหล่ก็ บ่ได้ว่าหยังหลายนะแบบคน เพื่อนใกล้แบบเพื่อนบ้านนี่แหละพ่อแม่พี่น้องน้องแหล่ก็ บ่ได้อันคิดแล้วนั่นอยากได้นำเพิ่นดอกมีแต่ บอกเพิ่นซื่อๆ แบบกับคนบ้านใกล้กันแบบอยู่นำกันมาแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนน้องแหล่อยู่แถวเตาถ่านกับแบบ บ้านก็อยู่ใกล้กันพ่อแม่พี่น้อง แบบ บ่ได้เป็นคนอื่นคนไกลนะคนบ้านเดียวกันซะว่าจังซี่ซะ มีหยังก็มาถามได้บอกเพิ่น แบบโทรศัพท์เรากับแบบความจำเต็มพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายบ่ได้หลาย เพิ่นว่าสิซื้อแมมมาใส่เพิ่นว่า โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทั้งน้องแหล่ก็สิ ล้างแล้วแล้วก็สิมาไล่พ่อแม่พี่น้อง สวยก็บ่ได้หลายน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้อง แบบอยู่ก็ ทั้งอ้ายแล้วก็ พอดีเป็นสี่คนเนี่ยบอกว่า หนึ่งไอ้ธงสองน้องแหล่เองแล้วก็ สี่ห้า หืมบ่หนหานะ อยู่นำกันน้องแหล่ก็ยังไล่บ่ถูกพ่อแม่พี่น้อง จะเพื่อนละตีเพิ่นไปใส่เห็นเพิ่นขี่รถมาเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็บ่ได้ปีนกล้องไปหาเพิ่นซ้ำ จะเพิ่นมาหยังพ่อแม่พี่น้องนี่ แบบทางอันกาพากพ่อแม่พี่น้องเขาไปฟังเพลงของอ้ายพามีเนี่ยเด้อ จักชื่อเพลงเพิ่นแนวใดก่อน ข่าวพามี อัน ข่าวพามีอันแทนเพลงประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ชื่อเพลงเพิ่นกะ แบบเราก็ฮ้องม่วนทางน้องเลยก็ เขาไปฟังตลอดเพลงอ้ายพามีเพราะว่า แล้วฮ้องม่วนพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็พาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งนั่นแหละเขาไปฟังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลนะพังตลอดเลยเพลงอ้ายพามี แบบม่วนแฮง โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหลก็สิมาไล่เลย แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องท่านน้องแหลกอะ ล่างเรียบร้อยแล้ว ไป กลัวไว้พ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องท่านน้องแหลกอะ ล่างเป็นทีเรียบร้อยแล้วท่านน้องแหลกก็สิไปปิดน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องกะผากพ่อแม่พี่น้องเขาไปพังเพลงของอ้ายพามีเนี่ยเด้อแล้วก็ ทางน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆกับผากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บอกความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่ อันนั้นเขามาเบิ่งคลิปน้องแหล่คอยให้กำลังใจทองน้องแหล่คอยกดไลค์กดติดตามทองน้องแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี